เรื่องที่ที่ดูดูแคลนดูหมิ่นดูแคลนด้อยค่าผมเองเนี่ยอายแทนนะ คนระดับทักษิณเนี่ยโตจนสุนัขเลียก้นไม่ถึงแล้วแหละมาพูดลักษณะเจ้าแม็ก หมาห้าสิบตัวในคอกในเล้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยสมัยแต่ก่อนผมยอมรับจริงว่าผมเป็นสสไทยรักไทยที่อยู่ในบ้านจันทร์ส่องหล้า ซึ่งมีสสประมาณสักห้าสิบคนในในกลุ่มบ้านจันทร์ส่องหล้าผมก็ไม่เห็น หมาห้าสิบตัวที่โอ๊กเลี้ยงเลย นะฮะไม่เห็นบ้านจันทร์ส่องหล้าจะเลี้ยงหมาในห้าสิบตัวเลยเจ้าแม็กเจ้าเมิกไหนก็ไม่มีหรอก แต่มันเป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปยด้อยค่าและพยายามที่จะโยงมาถึงผมว่าเจ้าแม็กอะ ในส่วนหนึ่งก็หมายถึงผมเพราะคำถามมันถามว่าดรเสกสกลแรมโบ้นะเป็นยังไงอะไรยังไงทำไมถึงย้ายค่าย คือคุณทักษิณก็พยายามที่จะ คือถ้าเรื่องไอ้เรื่องหมาห้าสิบตัวนี่สมัยผมอยู่ไทยรักไทยเนี่ย คุณทักษิณพูดบ่อยมากนะ คุณทักษิณพูดบ่อยมากคือเขาไม่ได้พูดออกสื่อแค่นั้นเองเขาจะพูดเวลาที่มีสสในในพรรคไทยรักไทยสักคนหนึ่งย้ายย้ายออกไปเนี่ย เขาจะเอาคำนี้ขึ้นมาพูด เขาจะเล่าอย่างเงี้ยเขาจะเปรียบเปรียบเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าไอ้คนที่ไปคือคือคือหมาตัวหนึ่ง ที่มันไม่ซื่อสัตย์มันไม่ทรยศแล้วมันไปเลียตีนเลียเท้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นจะเปรียบเทียบอย่างนี้มาตลอดพูดเรื่องหมานี่พูดมาตลอด แต่เผอิญครั้งนี้พลาดไง ไปพูดออกขับเฮาส์แล้วไปพูดออกสื่อ ทั่วโลกเนี่ยสื่อแล้ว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 สื่อเขามองว่าเฮ้ยคนระดับเป็นอดีตนายกอดีตผู้นำประเทศแล้วไปเปรียบเปยด้อยค่าสสนะครับอย่างนี้เนี่ยมันสมควรไหม คือคือคุณโทนี่เนี่ยนะฮะรู้ทุกเรื่องในจักรวาลนี้แล้วรู้เรื่องไหนนะครับพูดเรื่องไหนก็ผิดเรื่องนั้นนะครับตั้งแต่บอกว่ารัฐบาลจะไม่สามารถฉีดวัคซีนได้ครบหนึ่งร้อยล้านโดสในภายในสิ้นปี สุดท้ายก็บอกว่าถ้าฉีดได้เนี่ย บะหนึ่งเอาขี้หมากองเดียวอะไรนะก็ก็ เราก็สังเกตว่าเวลาที่คุณโทนี่พูดอะไรเนี่ยนะครับมันก็ไม่เห็นตรงสักเรื่องนะครับทุกวันนี้พูดอะไรผมอายแทนว่าพูดอะไรเนี่ยก็เหมือนกับคนนั่งเทียนนะครับนั่งเทียนนะครับเป่าเทียนด้นด้นล้นทุกอย่าง ผมก็เลยบอกว่าเออการที่มาพูดมันเหมือนดูหมิ่นดูแคลนสสนะ ผมนี่ถ้าผมเป็นสสเพื่อไทยเนี่ยผมผมจะถามกลับเลยว่าสิ่งที่กล่าวหาว่ามีสสเพื่อไทยไปนั่งกินกับ ซีกรัฐบาลนะครับแล้วก็จะมีการ ฉีดวัคซีนกันยี่สิบถึงสามสิบเนี่ยผมบอกว่านี่เป็นการดูถือดูถูกดูแคลนโดยเฉพาะสสเพื่อไทยเองไม่ไม่รู้นะครับเอาอะไรมายัดปากไม่ยอมออกมา ชี้แจงแล้วคุณทักษิณก็กล้าบอกไหมเราว่าคุณโทนี่กล้าบอกไหมว่าชื่ออะไรอ่ะ นายอะไรอ่ะ นะครับบอกชื่อเขามาสินะครับเที่ยวมานั่งเทียนแล้วมานั่ง เตะตัดหน้าแข้งหรือคือมันเป็นเทคนิคของคุณทักษิณซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเวลา กลัวว่าสสในในค่ายตัวเองเนี่ย ในคอกตัวเองที่พยายามเปรียบเปยว่าเป็นหมาหรือเป็นสุนัขนี่นะนะครับพยายามเปรียบด้อยค่าเนี่ยนะฮะ ผมก็บอกว่า มันไม่มีหรอกครับที่ที่ที่สสนะเขาก็เป็นตัวแทนภาคประชาชนเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเนี่ย จะจะมีพฤติกรรมเหมือนที่คุณทักษิณกล่าวอ้าง มันเป็นการที่ต้องการที่จะ ดักนะครับสมุนที่อยู่ในคอกหรือในเล้าของตัวเองเนี่ยในค่ายของตัวเองเนี่ย ไม่ให้ขยับมา มาร่วมกับฝ่ายค้านนะครับมาร่วมเออโทษทีมาร่วมกับฝ่ายรัฐบาลไม่ให้ฝ่ายค้านซึ่งเป็นฝ่ายของตัวเองเนี่ยนะครับมาร่วมกับฝ่ายรัฐบาล นี่ก็คือลักษณะที่มันเป็นมาตั้งแต่อดีตแล้วแหละ นะเป็นเรื่องเรื่องราวอดีตแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าคุณทักษิณจะคอยต้องกำกำกับกำหนด ทิศทางบังคับ ขู่เข็น เอามติเผด็จการ พรรคเผด็จการในพรรค ลูกจ้างบริษัทพนักงานบริษัทในสไตล์ของคุณทักษิณนี่แหละ แล้วก็คุณทักษิณก็จะ ไม่ให้ใครขยับอะไรได้นอกจากคำสั่งหรือมติหรือคำสั่งของตัวเอง นี่คือผู้นำที่เป็นเผด็จการตัวจริงชัดเจน เรื่องที่ที่ดูดูแคลนดูหมิ่นดูแคลนด้อยค่าผมเองเนี่ยอายแทนนะ คนระดับทักษิณเนี่ยโตจนสุนัขเลียก้นไม่ถึงแล้วแหละมาพูดลักษณะเจ้าแม็ก หมาห้าสิบตัวในคอกในเล้าบ้านจันทร์ส่องหล้านะสมัยแต่ก่อนผมยอมรับจริงว่าผมเป็นสสไทยรักไทย ที่อยู่ในบ้านจันทร์ส่องหล้า ซึ่งมีสสประมาณสักห้าสิบคนในในกลุ่มบ้านจันทร์ส่องหล้าผมก็ไม่เห็น หมาห้าสิบตัวที่โอ๊กเลี้ยงเลย นะไม่เห็นบ้านจันทร์ส่องหล้าจะเลี้ยงหมาในห้าสิบตัวเลยเจ้าแม็กเจ้าเมิกไหนก็ไม่มีหรอก แต่มันเป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปยด้อยค่าและพยายามที่จะโยงมาถึงผมว่าเจ้าแม็กอะ ในส่วนหนึ่งก็หมายถึงผมเพราะคำถามมันถามว่าดรเสกสกลแรมโบ้เนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงทำไมถึงย้ายค่าย คือคุณทักษิณก็พยายามที่จะ คือถ้าเรื่องไอ้เรื่องหมาห้าสิบตัวเนี่ยสมัยผมอยู่ไทยรักไทยเนี่ย คุณทักษิณพูดบ่อยมากนะ คุณทักษิณพูดบ่อยมากคือเขาไม่ได้พูดออกสื่อแค่นั้นเองเขาจะพูดเวลาที่มีสสในในพรรคไทยรักไทยสักคนหนึ่งย้ายย้ายออกไปเนี่ย เขาจะเอาคำนี้ขึ้นมาพูด เขาจะเล่าอย่างเงี้ยเขาจะเปรียบเปรียบเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าไอ้คนที่ไปคือคือคือไอ้หมาตัวหนึ่ง ที่มันไม่ซื่อสัตย์มันไม่ทรยศแล้วมันไปเลียตีนเลียเท้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นจะเปรียบเทียบอย่างนี้มาตลอดพูดเรื่องหมานี่พูดมาตลอด แต่เผอิญครั้งนี้พลาดไง ไปพูดออกขับเฮาแล้วไปพูดออกสื่อ ทั่วโลกเนี่ยสื่อแล้ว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 สื่อเขามองว่าเฮ้ยคนระดับเป็นอดีตนายกอดีตผู้นำประเทศแล้วไปเปรียบเปยด้อยค่าสสนะครับอย่างนี้เนี่ยมันสมควรไหม นะครับมันไม่เหมาะไม่ควรที่เป็นคนเป็นผู้ใหญ่ซึ่งผมไม่อยากจะบอกว่าสุสุนัขเลียก้นไม่ถึงแล้วเนี่ยไม่ควรจะใช้ภาษาอย่างนี้ ไม่ควรจะใช้ภาษาอย่างนี้จะด่าแรมโบ้ก็ด่าตรงๆ จะพูดถึงแรมโบ้ก็พูดตรงๆไม่ใช่เอาแรมโบ้ไปเปรียบเปยเสมือนหนึ่งคือเจ้าแม็กเจ้าแม็กไปเลียตีนคนนั้นใครอาหารมันก็เลียตีนแล้วมันก็มาแว้งกัดเจ้าของ ผมถามว่าถ้าเจ้าของดีนะเจ้าของเป็นคนที่นะครับเป็นคนดีนะหมามันไม่โง่หรอกหมาทุกคนไปเลี้ยงหมาทุกคนก็รู้หมาเป็นสัตว์น่ารักมีมีบางทีน่ารักมันเก่งมันฉลาด ถ้าเกิดเจ้าของดีเจ้าของมันไม่โหดร้ายเจ้าของมันเป็นคนนะครับมีเมตตาคุณธรรมนะหมาไม่กัดหรอกหมามันก็ไปย้ายค่ายย้ายคอกหรอก ก็ต้องพิจารณาตัวเองด้วยว่าจะเป็นเจ้าของหมาที่ดีหรือเปล่าแค่นั้นเองอ่ะถ้าจะเปรียบเทียบผมเป็นหมานะ แต่ข้อสำคัญคือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าทุกคนไม่รู้ เรื่องนี้ผมขอบอกพี่น้องสื่อมวลชนว่าคุณทักษิณเปรียบเปรยผมเหมือนไส้ กิ้งกือไส้เดือน ว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นพญาหงส์ ไม่กล้าลงมาหนองน้ำเล็ก แล้วก็ส่งกิ้งกือไส้เดือนอย่างแรมโบ้ลงไปหนองน้ำเล็กก็คือไปตั้งพรรค ยืนยันว่าท่านนายกไม่ได้สั่งผมครับ เรื่องตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นเรื่องที่ผมคิดขึ้นมาตั้งแต่แรก เพียงแต่ว่าผมทำอะไรเนี่ย ท่านรู้ทีหลังผม ผมทำแล้วผมถึงไปเรียนท่านท่านจะว่าอะไรผมล่ะก็ผมทำไปแล้วอ่ะผมตัดสินใจเองไปแล้วนะตั้งแต่ตั้งพรรค นะครับแล้วก็มาถึงตอนผมลาออกจากพลังประชารัฐแล้วมาจะมาสมัครรวมไทยสร้างชาติผมก็ทำไปแล้วลาออกไปแล้วผมถึงไปเรียนท่านแล้วท่านจะไปทำอะไรผมลาออกไปแล้ว ซึ่งท่านไม่ได้เป็นคนสั่งให้ผมไปลาออกหรือว่าท่านเป็นคนไปสั่งให้ผมไปตั้งพรรค อย่าไปโยงถึงท่าน นะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านไม่ได้สั่งผมแต่ผมทำเองในความคิดของผมผมก็อยากให้มีบ้านอีกหลังหนึ่งเพื่อเพื่อไว้รองรับเพื่อแก้ปัญหาถ้าเกิดมันมีอุบัติเหตุทางการเมืองก็เป็นความคิดของผม แล้วท่านจะท่านไม่ได้บังคับผมท่านไม่ได้มาเออ อย่านู่นอย่าอย่างนี้อย่าอย่างนั้นท่านไม่ใช่ท่านก็ถือว่าให้เอกสิทธิ์ผมเองผมจะทำอะไรก็เป็นเอกสิทธิ์ของผม และสุดท้ายไอ้สิ่งที่ผมอยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือไม่มีใครรู้ คุณทักษิณเองเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ คุณทักษิณเองเนี่ยลงสสครั้งแรกในเขตพระนครป้อมปราบปทุมวันสัมพันธวงศ์บางรักเขตสองกทมเขาเรียกเขตสองกทม มีผู้สมัครสามคนคือ คุณทักษิณ ชินวัตรคุณคุณสุรนันท์เวชชาชีวะโทษทีคุณอรทัยกาญจนชูศักดิ์คุณสุรนันท์เวชชาชีวะลงในนามพรรคพลังธรรม พลตรีจำลองศรีเมืองให้คุณทักษิณมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมและพลตรีจำลองศรีเมืองมหาจำลองก็มาช่วยคุณทักษิณและขณะนั้นน่ะผมก็เป็นเป็น หัวหน้าทีม อาสาสมัครนำนักศึกษาแล้วก็ก็ดูแลช่วยเหลือคุณทักษิณ จนได้เป็นสสและเอาหมวยเหน่งอรทัยกาญจนศักดิ์ชนะอาจารย์มารุตบุญนาคในในเขตเลือกตั้งนั้นด้วยอาจารย์มารุตสอบตก ประชาธิปัตย์ได้คนเดียวคืออาจารย์ สุภชัยพนิพักษ์ ในปีสามแปดเนี่ยนะครับผมทำทุกรูปแบบจนทำให้คุณทักษิณได้เป็นสสครั้งแรกในชีวิต และขณะคุณทักษิณได้เป็นสสแล้วก็มาตั้งไทยรักไทยตอนหลังมาก็มาเล่นงานท่านจำลองท่านจำลองก็เลยต้องเอามวลชนมาขับไล่ ทะเลาะนั่นคือสิ่งที่อยากเห็นว่าคุณทักษิณไม่ได้นึกถึงบุญคุณคนหรอกผมเองช่วยมาก็ไม่ได้ถึงจะมองด้อยค่าผมกิ้งกือไส้เดือนจนทุกวันเนี้ย แล้วก็มหาจำลองให้พรรคให้โอกาสก็ตามไล่ตามเช็ดมหาจำลอง และรวมถึงคุณทักษิณน่ะไม่มีบุญคุณกับใครเลยใครช่วยเขาไม่ได้นึกถึงบุญใครดังนั้นอย่ามาบอกว่าคนอย่างแรมโบ้ไม่รู้จักบุญคุณทักษิณเนี่ยมันคนละเรื่องหนังคนละม้วน ย้อนกลับผม ต่างหากที่เป็นคนช่วยคุณทักษิณเป็นสสครั้งแรกจนกลับมาสู่การเป็นนายกจนกลับมาสู่ไทยรักไทยจนมาสู่ ญาติเครือข่ายพี่น้องสาวมาเป็นนายกเนี่ยโคราชเนี่ยเก้าที่นั่งในสมัยคุณยิ่งเอาแปดที่นั่งในสมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ผมไม่ได้ลงนะแต่ผมเป็นคนที่อยู่ในการขับเคลื่อนเอาสสเพื่อไทยโคราชมาแปดที่นั่งจนยิ่งลักษณ์ได้เป็นนายก ถ้าไม่มีแปดที่นั่งของโคราชวันนั้นเนี่ยถามว่านะครับคุณยิ่งลักษณ์ น้องสาวจะได้เป็นนายกไหม นะครับเสียงก็ไม่มาเป็นระดับหนึ่งซึ่งต่างๆเหล่านี้คุณทักษิณไม่เคยเห็นค่าหรอกจะด้อยค่าคนอื่นมองคนอื่นเป็นกิ้งกือไส้เดือนเปรียบเป็นหมาเป็นสุนัขอย่างนี้นี่คือนิสัยพฤติกรรมของคน ที่เวลารวยแล้วเนี่ย เวลารวยแล้วเวลาที่มีอำนาจแล้วเนี่ยหลงอำนาจลืมอำนาจและพยายามจะด้อยค่าคนอื่นตลอดเวลาดังนั้นสิ่งที่มาเปรียบเทียบสสในคอกในเล้าเหมือนสุนัขเนี่ยโอ้โหเหมือนหมาเนี่ยโอ้โหผมรับไม่ได้เลยรับไม่ได้สังคมรับไม่ได้แล้วมันจะเป็นมาตรฐานที่คุณเป็นถึงอดีตผู้นำแล้วมาใช้ภาษาอย่างนี้กับกับผู้แทนกับอดีตผู้แทนเนี่ยมันไม่ได้ครับ
ค่ะคุณเสกสกลคะการที่ถูกพาดพิงและด้อยค่าแบบนี้ค่ะเราจะเดินดำเนินการยังไงอะไรต่อไหมคะ
ผมผมเองบอกว่าคือคำพูดของคุณทักษิณเนี่ยนะครับสุดท้ายเขาก็พยายามพยายามจะให้ลูกน้องเขาออกมาฟาดผมต่อผมก็ไม่ไม่ได้สนใจหรอกผมสนใจอย่างเดียวผมต้องการให้ฝากถึงพี่น้องผมไม่ไม่ดำเนินการทางกฎหมายอะไรหรอกแต่ผมนี่จะ ให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนเนี่ยได้เป็นคนพิพากษาตัดสินเองว่านี่หรือภาวะของความเป็นอดีตผู้นำนี่หรือว่าคนที่ห่วงใยบ้านเมืองนี่หรือคนที่หวังดีต่อบ้านเมืองซึ่งสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันมีแต่ทำลายมันไม่มีอะไรที่หวังดีต่อบ้านเมืองโดยเฉพาะยิ่งมาด้อยค่าสสเพื่อไทยเอ่ยว่ามีสสเพื่อไทยไปกินข้าวกับซีกรัฐบาลและกำลังจะถูกซีกรัฐบาลฉีดวัคซีน ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านก็คือหมายถึงว่าเป็นเงินอ่ะโดสเขาจะเป็นวัคซีนแต่จริงๆก็หมายถึงตัวเงินนั่นแหละยี่สิบถึงสามสิบล้านบาทไอ้อย่างนี้คือการดูถูกด้อยค่าผมถึงบอกว่าคำพูดของคุณทักษิณนั้นมันเชื่ออะไรไม่ได้ เชื่อไม่ได้ตั้งแต่ขี้หมากองเดียวนั่นแหละตั้งแต่ดูถูกดูแคลนชิโนแวควัคซีนชิโนแวคดูถูกดูแคลนสยามไบโอไซน์ เอต้าอะไรต่างๆนี่มันมันมันเชื่ออะไรไม่ได้สักอย่างที่พูดออกมาผมยังไม่เชื่อว่าคุณทักษิณพูดจริงสักเรื่องเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่า ไอ้คลับเฮาส์ของ ตรงนี้นะควรจะปิดได้ละนะครับไม่ควรที่ให้มาพูดเพื่อทำลายบรรยากาศและทำลายบ้านทำลายเมืองให้เกิดความแตกแยกในบ้านเมืองมากกว่าผมเตือนไปด้วยความหวังดีแค่นั้นนะครับ
พูดไม่มีข้อเท็จจริงเลยใช่ไหม
ไม่ยืนหยัดบนหลักข้อเท็จจริงแล้วและไอ้สิ่งที่พูดน่ะคือการนั่งเดา นั่งเทียนนั่งเดาพอพูดเสร็จก็ไม่ตรงสักเรื่องเลย พอพูดเสร็จแล้วมันก็ทำลายกลับมาทำลายที่คุณทักษิณเองว่าคุณทักษิณเนี่ยพูดแต่ละเรื่องมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วมันก็พลาดพลาดแล้วพลาดเล่าพลาดแล้วพลาดเล่านี่คือสิ่งที่คุณทักษิณไอ้ผมเองอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณทักษิณแต่ผมเตือน เตือนด้วยความหวังดีว่า แก่แล้วโตแล้วอายุก็เจ็ดสิบแล้วเจ็ดเจ็ดมันมันควรจะหยุดพักผ่อนแล้วก็ควรที่หยุดเรื่องที่จะทำให้บ้านเมืองเกิดความสับสนประชาชนเกิดความสับสนแล้วก็หยุดด้อยค่าคนอื่นอันนี้สายที่เคยมีอำนาจอันนี้สายที่เคย อย่าเอาความร่ำรวยอย่าเอาความมีอำนาจเคยเป็นนายกอะไรต่างๆเนี่ยมาด้อยค่าแล้วมาพูดเหมือนไม่ให้เกียรติศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่ให้ผมย้ำเลยนะไม่ให้เกียรติศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของของพวก เราเลยอะ
มีมีหลายฝ่ายมองว่าการพาดพิงว่าวัคซีน
นะครับ
ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช่นายกแต่เป็นทางคุณอนุทินกระทรวงสาธารณสุข
นั่นเนี่ยคือหมายถึงว่าซีกรัฐบาลผมเชื่อว่าผมไม่ได้บอกว่านายกเขาก็ไม่ได้บอกนายกแต่หมายถึงซีกรัฐบาลซึ่งจริงๆแล้วไปปักปำท่านอนุทินก็ไม่ถูกเพราะท่านอนุทินท่านไม่ได้ทำท่านไม่ได้คิดอะไรท่านไม่ได้ทำไม่มีพฤติกรรมอย่างที่คุณทักษิณกล่าวหาถ้าคุณทักษิณมีหลักฐานคุณทักษิณก็เอามาสิไอ้พูดอย่างนี้เขาเรียกว่าเตะตัดหน้าแข้งดักทางกล่าวหาโกว่าคุณอนุทินและท่านรองอนุทินเนี่ยจะจะจะไปทำทำทำเช่นคือคุณทักษิณเคยทำไงพูดตรงๆถึงเลยไอ้พฤติกรรมเหล่านี้คุณทักษิณพรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทยเคยทำมาแล้วทั้งนั้นแหละ ดูดทั้งพรรคก็ได้ดูดสสก็ได้ดูดเป็นมุ้งก็ได้ดูดเป็นก๊วนก็ได้ดูดสามคนห้าคนสิบคนพรรคไทยรักไทยพรรค เพื่อไทยทำมาแล้วทั้งนั้นแหละไอ้ตัวเองเคยทำเนี่ยสิ่งที่คุณทักษิณเคยทำครอบครัวเคยทำเนี่ยการดูดสสแม้กระทั่งดูดทั้งพรรคเอามาทั้งพรรคเนี่ยเคยใช้จ่ายมาแล้วนะครับดังนั้นก็เลยคิดว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองเคยทำพรรคตัวเองเคยทำเนี่ยก็จะมาใส่ร้ายป้ายสีหรือกล่าวหาคนอื่นเนี่ยผมว่ามันไม่ถูกไม่ต้องและมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรที่คุณทักษิณจะมาทำอย่างนี้หรือมาพูดเช่นนี้นะครับ
ค่ะถ้าคุณทักษิณยังไม่ยอมหยุดมีข้อมูลที่เก็บไว้ที่อาจจะต้องเปิดเผยไหมคะ
ผมผมบอกแล้วว่าผมเองเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ระวังอยู่ตลอดเวลานะว่าไอ้สิ่งที่ผมพยายามไม่โยงไปถึงเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยผมถือว่าผมให้เกียรติแล้วนะผมพยายามไม่พูดถึงนะนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือคุณทักษิณเองก็ไม่ได้มีค่าราคาเพราะคุณทักษิณก็เหมือนนักโทษหนีคดีแล้วเนี่ยนะครับทักษิณก็ไม่เหมือนกับคนหนีคดีโกงโกงแล้วหนีนะครับไม่ควรไม่มีราคาในสังคมไทยแล้วนะประชาชนคนไทยก็ทราบดีแต่ว่าถ้าไม่หยุดถ้าไม่หยุดนะ
มีข้อมูลลับ
ผมก็จะต้องแฉไปเรื่อยๆนะครับผมแฉนี่ผมแฉบนมาตรฐานข้อเท็จจริงผมไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีผมมีพยานบุคคลผมมีตัวบุคคลและผมมีข้อมูลบางเรื่องอะผมอยู่ในเหตุการณ์อย่างบางเรื่องที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยนะครับผมก็เป็นคนที่ไปพบทักษิณจริงเอาเอกสารไปให้จริงและไปพูดจริงว่าจะมีการทุจริตคอร์รัปชันในเรื่องนี้แต่ในเมื่อคุณทักษิณไม่ใส่ใจปล่อยให้มีการทุจริตคอร์รัปชันผมก็ต้องเอามาพูด นะยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมยังมีอีกเยอะแต่ขอร้องว่าคุณทักษิณเนี่ย สภาพควรจะหยุดพูดได้แล้วก็หยุดดูถูกดูแคลนและด้อยค่าคนอื่นได้แล้วนะครับก็ก็อยากให้คุณทักษิณหยุดพูดทำอะไรก็ได้ที่คุณทักษิณจะหยุดพูดเพื่อชาตินะเพื่อประโยชน์ประเทศชาติประชาชนถ้าคุณทักษิณหยุดพูดอะไรก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติประชาชนช่วยรักบ้านรักเมืองรักประเทศชาติก่อนสิ้นลมหายใจก็คือหยุดพูดมากเพื่อชาติคุณทักษิณ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ